พุทธัง ล้างทุกข์ ธัมมัง ล้างโศก สังฆัง ล้างโรค นะโม พุทธายะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา นะโม พุทธายะ นะมะพะทะจะภะกะสะ นะมะอาอุ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ ปัจเจกพุทธานุภาเวนะ อรหันตานุภาเวนะ สัพพเทวานุภาเวนะ สัพพธนัง สัพพลาภัง ภวันตุเม แก้วแหวนเงินทอง ข้าวของมากมี มงคลชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโม พุทธายะ พุทธังพามาเงิน ธัมมังพามาทอง สังฆังพามาเข้าของ เอหิจงมา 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 นะชาลีติ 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 อิติปิโส ภะคะวา นะโม พุทธายะ นะมะพะทะจะภะกะสะ นะมะอาอุ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ ปัจเจกพุทธานุภาเวนะ อรหันตานุภาเวนะ สัพพเทวานุภาเวนะ สัพพธนัง สัพพลาภัง ภวันตุเม แก้วแหวนเงินทอง ข้าวของมากมี มงคลชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโม พุทธายะ พุทธังพามาเงิน ธัมมังพามาทอง สังฆังพามาเข้าของ เอหิจงมา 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 นะชาลีติ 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 อิติปิโส ภะคะวา นะโม พุทธายะ นะมะพะทะจะภะกะสะ นะมะอาอุ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ ปัจเจกพุทธานุภาเวนะ อรหันตานุภาเวนะ สัพพเทวานุภาเวนะ สัพพธนัง สัพพลาภัง ภวันตุเม แก้วแหวนเงินทอง ข้าวของมากมี มงคลชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ พุทธังพามาเงิน ธัมมังพามาทอง สังฆังพามาเข้าของ เอหิจงมา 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 นะชาลีติ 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 อิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะภะกะสะ นะมะอาอุ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ ปัจเจกพุทธานุภาเวนะ อรหันตานุภาเวนะ สัพพเทวานุภาเวนะ สัพพทนัง สัพพลาภัง ภวันตุเม แก้วแหวนเงินทอง ข้าวของมากมี มงคลชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ พุทธังพามาเงิน ธัมมังพามาทอง สังฆังพามาเข้าของ เอหิจงมา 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 นะชาลีติ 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 อิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะภะกะสะ นะมะอาอุ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ ปัจเจกพุทธานุภาเวนะ อรหันตานุภาเวนะ สัพพเทวานุภาเวนะ สัพพทนัง สัพพลาภัง ภวันตุเม แก้วแหวนเงินทอง ข้าวของมากมี มงคลชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ พุทธังพามาเงิน ธัมมังพามาทอง สังฆังพามาเข้าของ เอหิจงมา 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 นะชาลีติ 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 อิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะภะกะสะ นะมะอาอุ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ ปัจเจกพุทธานุภาเวนะ อรหันตานุภาเวนะ สัพพเทวานุภาเวนะ สัพพทนัง สัพพลาภัง ภวันตุเม แก้วแหวนเงินทอง ข้าวของมากมี มงคลชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ พุทธังพามาเงิน ธัมมังพามาทอง สังฆังพามาเข้าของ เอหิจงมา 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 นะชาลีติ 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 อิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะภะกะสะ นะมะอาอุ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ ปัจเจกพุทธานุภาเวนะ อรหันตานุภาเวนะ สัพพเทวานุภาเวนะ สัพพทนัง สัพพลาภัง ภวันตุเม แก้วแหวนเงินทอง ข้าวของมากมี มงคลชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ พุทธังพามาเงิน ธัมมังพามาทอง สังฆังพามาเข้าของ เอหิจงมา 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 นะชาลีติ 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 อิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะภะกะสะ นะมะอาอุ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ ปัจเจกพุทธานุภาเวนะ อรหันตานุภาเวนะ สัพพเทวานุภาเวนะ สัพพทนัง สัพพลาภัง ภวันตุเม แก้วแหวนเงินทอง ข้าวของมากมี มงคลชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโมพุทธายะ พุทธังพามาเงิน ธัมมังพามาทอง สังฆังพามาเข้าของ เอหิจงมา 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 นะชาลีติ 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 อิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ นะมะพะทะจะภะกะสะ นะมะอาอุ พุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะ ปัจเจกพุทธานุภาเวนะ อรหันตานุภาเวนะ สัพพเทวานุภาเวนะ สัพพทนัง สัพพลาภัง ภวันตุเม แก้วแหวนเงินทอง ข้าวของมากมี มงคลชัยศรี สวัสดีลาโภ นะโม พุทธายะ พุทธังพามาเงิน ธัมมังพามาทอง สังฆังพามาเข้าของ เอหิจงมา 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 นะชาลีติ นะชาลีติ นะชาลีติ